ครับผมสวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ยเปิดตั้งนานละ
วันนี้ก็ชุดสามหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่อยากคุยเรื่องราคา
ครับ
เนาะ
ครับได้
ก็เดี๋ยวดราม่ากันเกิดขึ้นเยอะแยะ
ครับผมอ๋อ
ก็คือชุดนี้เราจะลองเสียงก็ลองเสียงมาสองวันละ
ลองตั้งแต่เช้าแล้วอ๋อเช้าอีกอย่างนี้
ใช่ เอาเอาวันนี้วันนี้คือพร้อมส่งละ
ครับผม
เพราะเราลองกันมาสองวันเสาร์กับอาทิตย์
ครับ
ก็คือวันนี้พร้อมส่งเราจะไปใกล้ๆวันนี้เราไม่ไปเที่ยวไกล
อ๋อไม่ได้ไปไกลใช่ไหมฮะอ๋อ
อ่าวันนี้เราไม่ไปเที่ยวไกลเดี๋ยว
ไม่ต้องไปกินข้าวลิงแล้วใช่ไหมวันนี้
เดี๋ยว ต้อง
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราไปกินแค่สายสามพอ
ครับผมได้
เพราะลูกค้าอยู่ออกไปแค่ทวีวัฒนาซอยสิบสาม
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันที่นู่นว่าบ้านลูกค้าเป็นยังไงลูกค้าซื้อไปทำอะไรยังไง
ใช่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 เพราะว่าคือที่เราต้องการจะรีวิวครั้งเนี้ยเพื่อให้รู้สถานที่การใช้งานของลูกค้าท่านนี้
ครับ อ่า ครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูพร้อมกัน
ครับได้
ว่าเป็นสถานที่แบบไหน
ได้โอเคงั้น
อ่าแล้วการใช้งานเป็นยังไง
งั้นเดี๋ยวเราตามเรามาดีกว่าโอเคอ่าครับสวัสดีครับพี่กรุงผลสุดท้าย
ใช่ใช่ อ่าสวัสดีค่ะวันนี้วันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหอันนี้ผมบอกไม่ถูกเลยนะ
อยู่ใกล้มาก
ใช่
อยู่ใกล้กับที่ร้าน
ครับผมอันนี้ผมให้ดู area ก่อน
อ๋อ
ถ้าให้ทายเนี่ยคงทายไม่ถูกนะเหมือนห้องประชุม
มันจะเป็นห้องกระจก อ้าศูนย์รถ
ศูนย์รถใช่ไหม
ศูนย์รถป่ะไม่ใช่
แต่ผลสุดท้ายไม่ใช่อันนี้คือที่ล้างรถเขา
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือที่อาบน้ำของรถ
เดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่านะฮะวันนี้นอกเรื่องนิดนึงพี่กุ้งตอนนี้
อ่าวันนี้เราอยู่หน้าห้องหน้าห้องของลูกค้า
พื้นที่ พื้นที่ที่เขาจะเอามาใช้เครื่องเสียงเนี่ย
สิบห้าคูณยี่สิบห้า
สิบห้าคูณยี่สิบห้าใช่ไหม
เป็นห้องกระจกทั้งหมด ตรงนี้คือที่อาบน้ำของนะของรถ
อ่านะฮะเดี๋ยว
รถของรถของเจ้าของ
ทั้งหมดเลยนะ
เจ้าของก็เจอเนี่ยทั้งหมดของเขา
คือเขาอยากให้รถอารมณ์ดีขนาดนี้เลยใช่ไหมซื้อเครื่องเสียง
อ่าถึงขนาดต้องต้องมีเครื่องเสียง
นะอันนี้คือเขากำลังเทสอยู่ได้เดี๋ยวเราเอาเข้าเอาเข้าประตูนี้เลยดีกว่าพี่กรุง
อ่าเราได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้ว อ่ะเขาล็อก
อ่างั้นเราไปตรงนู้นก่อนเลยนะฮะก็คือพื้นที่สิบห้าคูณยี่สิบห้าครับ
แล้วนี้ลูกค้าคนนี้ คือมาฟัง
หน้าร้าน
คือจริงๆมาฟังครั้งแรกก็ติดอกติดใจแล้วแต่ตอนนี้ครั้งที่สองก็คือน้องแกไปมัดจำ
ก็ ใช่ใช่ใช่ อ๋อครับใช่
อ่าแล้วเราก็ลองเสียงกันมาแล้วเมื่อกี้ที่เกิดมา
อ่าครับผมพี่กรุงครับผลสุดท้ายบอกวัตถุประสงค์ลูกค้าหน่อยลูกค้าซื้อเครื่องเสียงมาทำอะไร
โรงจอดรถ
นี่คือโรงจอดรถนะฮะ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นศูนย์โชว์รูมรถ
เนาะใช่
แต่เป็นโรงจอดรถของบ้านลูกค้าเอง
อ่าดู
พื้นที่แอเรียก็ประมาณสิบห้าคูณยี่สิบห้าเมตร
อืมแล้วพื้นที่กล้องกล้องไปกล้องมาเสียงกันเอง
อ่าเป็นห้องกระจกซึ่งแต่เดิมเราอาจจะได้ฟังแต่ซับเบสที่มันดังบนหลังคาสนามหลวงสองตอนนี้เราจะมาฟังว่าเบสกระแทกกระจกแตกไหม
ใช่ <laughs> อ่า ใช่
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่แตก
ครับผมแล้วก็ลูกค้าก็โอเคพอใจเพราะว่าเรานะฮะไม่น่าเชื่อนะพี่กรุงนะว่า
โอเคพอใจ อ่า คือน้อง ไม่น่าเชื่อใช่
ลูกค้าจะซื้อ
ว่าแล้วก็สนามอารมณ์ก็คือเปิดได้
ใช่
มันซึ่งมันก็ก็อย่างนี้แหละเครื่องเสียงกลางแจ้ง
นะฮะ ครับ
สามารถเปิดเพลงซึ้งๆได้รายละเอียดของเสียงที่ชัดเจน
นะ อืม
มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเครื่องเสียงที่สามารถฟังได้ทั้งในบ้านแล้วก็กลางแจ้งได้
ครับ
ซึ่งมันไม่จำเป็น ที่จะต้องฟังแต่กลางแจ้งแล้วตอนนี้มันสามารถที่จะพิสูจน์แล้วว่าฟังได้ทุกที่
ครับ ใช่ อืม
ดังไพเราะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันตรงนู้นทั้งหมด
เออ ใช่ว่ามีอะไรบ้าง
นะฮะนี่ก็ รถของลูกค้าทั้งหมดเดี๋ยวจะมี Lamborghini อีกหนึ่งคันนะฮะ อ่านะ อ่า อ่าพี่กุ้งนั่งเลยครับ อ่าโอเค อ่า ปึ๊บเราขอปิดก่อนนะครับ อ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ชุดข้างหลังเรา
ก็คือชุด สิบห้า นิ้วโครงหล่อเหมือนเดิมชุด สิบสอง นิ้วโครงหล่อกลางแหลม
อืม
ใช้ driver สี่สี่
อืม
แล้วก็เป็น power สี่ channel
ครับ
สามพัน วัตต์
สามพันวัตต์เลยนะ
อ่า สามพันวัตต์เลย
อ่าฮะ
แล้วก็ pre cross เหมือนเดิมพระเอก แค่นี้เองปรับง่ายเล่นง่าย
อืม อืม
มุกเดิมๆไม่มี
มุกเดิมๆอยากจะคุยมุกอื่นบ้างแต่มันไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีที่ร้านก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มี ไม่มี อี คิว ไม่มี mix
เออ
ไม่ต้องใส่ network เข้าไปที่กลางแหลม
อืม
แค่นี้เอง
ตั้งตั้งกี้ผมก็โม้ไปแล้วแหละว่าลูกค้าซื้อมาให้รถฟังจริงๆแล้วไม่ใช่เขาจะมาจัดปาร์ตี้
อืม
เป็นคนที่มีปาร์ตี้ส่วนตัวนิดหน่อยนะฮะแล้วก็
อ่า
คอนเซปต์แรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าเขาอยากได้แบบเครื่องเสียงแบบในผับ
อืม
เราตอนแรกเราก็ไม่รู้เอ๊ะมัน จะเอามาทำอะไรนะ
อ่า ทีแรกความเข้าใจผิด
นะทั้งทั้ง
เราเราคิดว่าเป็นศูนย์โชว์รูมรถ
ใช่
มันไม่ใช่
ใช่ ผลสุดท้ายก็เอาไว้ ให้รถฟังด้วยแล้วก็มีปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ก็มีลูกค้าโทรมาให้เฮียก่อนไหม
ใช่ ใช่
อ่านะฮะ
ตัวเอง
แล้วก็
เฮ้ยคุยกับยูดิ
ชุดเนี้ยนะฮะเป็นชุดที่
ยู
มันมันมีนอกเหนือไหมพี่กรุงมันไม่ได้มีนอกเหนืออะไรใช่ไหมอ๋อนอกจาก
เออ
power เนาะ
ทีแรกลูกค้าคิดว่า สิบห้า นิ้วจะเอาไม่อยู่
เออ
ในห้องประมาณนี้
ครับ
จะเป็นก็คือ power เนี่ยมันจะเหลือ
อืม
เหลือเพื่อที่จะเป็น สิบแปด นิ้วมาแทน สิบห้า แต่ตอนนี้ที่เรามาฟังแล้วเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าการใช้งานเนี่ยสิบห้า
เออ อืม
นิ้วเอาอยู่
อืม
อ่า ตอนนี้ก็ power ก็มาเหลือแล้วเพื่อสิบแปด
อืมก็คือ
นิ้ว
คือเราใช้ power สามพัน วัตต์ สี่ channel ปีคอร์ส แล้วก็เป็น สิบสอง ตัวเดิมที่เราใช้อยู่แล้วก็
ใช่
ออเดอร์ หก อันนี้เขาเรียก ออเดอร์หกป่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่บี วี บี วี
บี วี นะ บีวีสิบห้า
สูตรบีวี
นะฮะแล้ว
เบสลอยไกลมาก
แล้วผมบอกได้เลยนะฮะชุดนี้สามารถเติมได้เป็น สี่คูณสี่ เพราะว่าตอนตอนนี้ก่อนทำรีวิวผมคุยกับเฮียแล้วผมนะ
อ๋อ
ก็คือชุดเนี้ยได้เป็น สี่คูณสี่
อืม
ถ้าเกิดถามเรื่องรายละเอียดอีกทีนึงเนี่ยก็คือขับเบสเนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่เหลือ
อืม
เป็นขับกลางแหลม
อื
นะฮะซึ่ง balance
อ๋อมันก็จะได้เป็นสิบห้านิ้วอีกคู่หนึ่งแล้วสิบสองนิ้วอีกคู่หนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ก็ ก็อาจจะวางไว้หน้า
คือคิดคิดเผื่อไว้เพราะว่าตอนแรก
อาจจะไว้หน้าบ้าน
ใช่
แล้วนี่ก็ไว้
เออดีนะ
เนอะเออ
ครับพี่ดีไหมพี่
ใช่
เจ้าของครับ ฮัลโหลครับอ้าวนั่งทำอะไรอยู่
ถ้าเกิดว่าจะจะจะใช้อีกสองคูณสองเพิ่มหน้าบ้านก็ได้ไง
เออ ใช่ อันนี้มาเข้ากล้องเราก็ได้นะคือนี้เราสมมติว่าเอ้ยพี่มีโต๊ะอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืม เพราะว่า power มันเหลือมาแล้ว
อ๋อ
พี่ลากไปอีกชุดหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อข้างหน้า
ใช่เป็นคือเหมือนว่าข้างในเนี้ยชุดหนึ่งข้างนอกอีกชุดหนึ่งเนี่ยได้เพราะว่าตอนเช้าผมถาม ถามเฮียแล้วว่าเนี่ยเราสามารถอัพเป็นสี่คูณสี่ได้เลยนะฮะแต่อันนี้บอกวัตถุประสงค์ผมหน่อยได้ไหมผมโม้ไว้เยอะแล้วอย่างเช่นเอาไว้ให้รถฟังเพลงมั่งไว้ปาร์ตี้มั่งไว้อะไรมั่งเนี่ยจริงๆแล้ว
ก็ไว้ไว้ฟังเพลงเนี่ยแหละครับไว้ฟังเออเพื่อนมาก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ฟังเพลงเลยใช่ไหม อ๋อแต่ปกติเนี่ยใช้ของแบรนด์ที่เป็นคอลัมน์เอยเป็นอะไรเอยใช่ไหมอ๋อที่อยู่ในบ้านใช่ไหมฮะแล้วก็ผล
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่แต่ไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผลสุดท้ายก็อุ้ยพี่มาออกมากล้องหนึ่งก็ได้นะ
จริงจังหน่อย เอาไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วผลสุดท้ายแล้วก็เลยเหมือนกับว่าอันนี้ตอบโจทย์มากกว่า
ครับ
ใช่ไหมเพราะไปดูใน YouTube มาไปดูอะไรมาใช่ไหม
อืมดูเจใน YouTube ครับ
เออแล้วก็ใกล้ๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดใช้ไม่พอเนี่ย
อืม
เธอได้
น้องเขาน่ารักน้องเขาน่ารักเขาจะไปกับพี่เลี้ยงคนหนึ่งเสร็จแล้วพี่เลี้ยงเนี่ยก็ไปฟังด้วย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ กลับไปก่อนแล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็คือมาอีกครั้งที่สอง
ครับ อืม ครับ
อืม
ผลสุดท้ายมันก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมประทับ
ใช่เพราะว่าน้องก็เขาฟังหูหูเขาจะติดกับเครื่องเสียง
อืม
high-end ไงเครื่องเสียงที่เขาดังไพเราะมาก่อนแล้ว
อืม ใช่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  ใช่
คือคือการที่เราเป็นคนขายอ่ะเราจะต้องรู้วัตถุประสงค์รู้พื้นฐานเดิมของลูกค้าก่อนว่าเขาเคยฟังแนวเสียงอะไรมาเพราะงั้นเราถึงจะบอกได้ว่าคุณจะใช้
อืม
งานเครื่องเสียงของเราได้ไหม
เอ้ยแต่ผมบอกได้เลยนะฮะถ้าเกิดไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยผมจะให้ฟังเพลงที่เขาอะฟัง
อืม ใช่
นะคือแบบเฮ้ยเราตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะ
มันไม่ได้มันเป็นเพลงสากลทั้งหมดเลย
โห แบบรสนิยมในการฟังเพลงแบบน่ากลัวมากไอ้คำว่าน่ากลัวคือเหมือนแบบว่าแบบเอ๊ะมันจะเข้ากับเครื่องเสียงกลางแจ้งแบบนี้ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเคยไปฟังแบบลำโพง high-end ก็โอเค
อ่าใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งเขาไม่ได้เปิดเพลงสากล
เอ้ยมันไม่มีนะไม่มีนะฮะผมไม่เคยนะแล้วก็เอ้ยมันเราก็แบบมันก็เป็นท้าทายเออ
ไม่มี อืม เขาจะเปิดเป็นรถแห่เป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงไป
ใช่ ตั้งแต่ตอนที่เราบอกว่าเราจะ
อ่า
test เพลงเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเอาเข้ากับบรรยากาศคอร์สเก้าหนึ่งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวโหสุดท้ายนะฮะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมประทับใจในส่วนตัวทั้งเรื่องสถานที่แล้วก็เรื่องเจ้าของใหม่ที่เอามาดูแลนะฮะ
อืม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าท่านอื่นๆ
แล้วก็ นะฮะ
ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจซื้อก็โทรมาสอบถามมาปรึกษา
อืม
ได้เพราะว่าการที่ผู้ขายที่จะมีคุณภาพ
อืม
ในการจะแนะนำลูกค้าเนี่ยบางทีซึ่งยุคปัจจุบันเนี้ยมันหายากแต่ว่าเราก็กำลังพยายามจะนำเสนอให้คนขาย
อืม ครับ
ทุกๆร้านให้เขามีคุณภาพ
อืม
เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเงินเปล่า
ครับ
นะ
นะฮะโอเคได้งั้นก็วันนี้เราก็ปิดคลิปกันเท่านี้เลยหรือเปล่าหรือพี่กรุงมีอะไรพูดยังไม่มีแล้วล่ะพอแล้วล่ะนะโอเคงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมทริปลองเที่ยวดูกับพี่กรุงเจ๊ใจดีนะฮะ
เออ อืม ไม่มีละอืมเดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อ จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
แกล้งรับปากทำแกล้งทำอยากเจอแกล้งหวังบำเรอ ทำไม เสียดายเหลือเกินความรักที่เธอเคยให้ ความรักที่เราเคยได้
พี่ยุ้ยโทรมาใหม่
ความรักที่ไม่ แน่นอน
ไงดีวะ หาหน้าปกสวยๆไม่ได้
เร่งดูดิ น้องส่งเข้ามายัง